ไอ้เชี่ยมาอีกแล้วแม่งกูกดปิดแล้วกูเผลอเล่นครับผมมาครับผมมา โอ้โหแม่งซานต้าแตกระเบิดระเบ้อ โอ้โหเพื่อน ยังอยู่กับน้องไหวมะเขือม่วงกับช่องไม่ไหวบอกไหวชาแนลนะครับผมกับหน้าเว็บไซต์ ยี่สิบสี่ เอช ดอท คอม กับเกม Santa Gift Rush นะโอ้โหแม่งคือแบบกูกดปิดแล้วอ่ะกูกดไม่อัดแล้วอ่ะแล้วแม่งแม่งแล้ว แล้วคือแบบกูจะกดเล่นๆนะอ่ะเพื่อนๆ ไอ้เหี้ยหกพันแตกระเบิดระเบ้อครับผมแตกระเบิดระเบ้อแม่ง เลือดร้อนแม่งกูเลือดร้อน อืม เหี้ย หมื่นนะเพื่อนแม่งโชคดีชิบหายเลยแม่งคือแบบคือ คือกะกะจะกดปิดแล้วเพื่อนกะจะกดปิดเกมอ่ะแล้วทีนี้แบบแม่ง เอาแบบว่าเออกูขอเล่นแบบขอบหมุนแบบส่งท้ายแป๊บหนึ่งเงี้ยแม่ง สปินเข้าฟรีสปินเข้าอ่ะ scatter เข้าอ่ะโอ้โห รางวัลตอนนี้กำไรแม่งอยู่หมื่นหมื่นกว่าแล้วหมื่นหกแล้ว อ่ะพอแตกแล้วพอเลยอีเหี้ยมาอีกแล้วสัตว์ โอ้โห อ้อย เพื่อนๆมาได้อีกพันห้าแม่ง โอ้โห มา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 ค่อยๆค่อยๆ อ่ะพอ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 โอเคเพื่อน คืออันนี้คือนอกรอบเว้ยคือแบบคือกะกูจะไม่อัดต่อแล้วแม่งแล้วสปินเข้ากูก็ต้องกดทีกดทันเว้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ